คุณผู้ชมคะเหตุความรุนแรงใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ทำให้กลุ่มลักลอบล่าสัตว์ป่าโดยเฉพาะกระทิงและนกหายากก็ฉวยโอกาสในช่วงนี้ค่ะเข้ามาล่าสัตว์ในพื้นที่ป่าของ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะอุทยานแห่งชาติบางลางจังหวัดยะลาค่ะจึงได้มีการจัดตั้งจุดสกัดนะคะในป่าต้นน้ำฮาลาบาลาเพื่อป้องกันการเข้ามาล่าสัตว์ป่าค่ะและการจัดระเบียบเรือแล้วก็แพนำเที่ยวที่จะช่วยลดผลกระทบในเรื่องของการรบกวนสัตว์ป่าด้วยติดตามจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
ภาพกระทิงฝูงใหญ่เดินลัดเลาะออกจากป่าเพื่อเลาะเล็มหญ้าอ่อนในคลองฮาลาและคลองน้ำใสจุดไข่แดงของป่าฮาลาบาลาจังหวัดยะลาถูกบันทึกโดยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติบางลางสะท้อนถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาติในช่วงปีที่ผ่านมา แต่ความสมบูรณ์นี้ก็กลายเป็นที่ต้องการของกลุ่มนักล่าสัตว์มากขึ้นเช่นกันโดยเฉพาะที่คลองฮาลาที่มักจะมีสัตว์ป่าลงมาหากินโดยเฉพาะกระทิงนกเงือกนกหายากหรือแม้แต่ปลากือเลาะปลาราคาแพงที่จะขึ้นมาวางไข่ในช่วงน้ำแดงระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี
มากับเรือจริงมากับพวกอวนพวกอะไรแต่ว่าบางทีเขาซ่อนปืนซ่อนมีดหาสิ่งผิดกฎหมาย เพราะว่า เขาหาปลาตอนกลางคืนเมื่อมีสัตว์ จะออกหากินตอนกลางคืนริมน้ำ พวกเก้งกวางพวกนี้บางทีเขาก็อาจจะ คิดไม่ดีก็ได้เขาอาจจะยิงไปใส่ในเรือ
น้ำแดงก็ว่าเจ้าหน้าที่จะเข้มงวดเป็นพิเศษแหละครับ ก็ก็มี มีบ้างแต่ว่าการ ที่ผู้กระทำผิดนะครับ ใช้ช่องทางอื่นบางทีพอพอมาเจอแล้วก็ เราไม่เจอของกลางไม่ไม่เจอเครื่องมืออย่างเงี้ย เราก็จับไม่ได้
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติบางลางวางทุ่นไข่ปลากั้นเส้นทางน้ำบริเวณจุดสกัดเกาะสวรรค์ซึ่งเป็นจุดสกัดใหม่ที่อุทยานแห่งชาติบางลางจัดกำลังเข้าประจำการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาเพื่อป้องกันการลักลอบเข้ามาล่าสัตว์ป่าโดยจะเว้นช่องให้เรือประมงขนาดเล็กผ่านได้แต่ต้องผ่านการตรวจค้นเพื่อป้องกันพื้นที่ป่าไข่แดง
เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าบางบางครั้งก็แอบแอบเข้ามานะครับ โดยที่มันมันไม่มีจุดสกัดในการที่จะผ่านคัดกรองมาก่อนว่าเขาจะเอาปืนเข้ามาหรือเปล่าหรือว่าเอา อาวุธอะไรมาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าพอพอตอนนี้คือเข้าได้ทางเดียวนะครับ ทางที่จุดสกัดก็คือต้องต้องขึ้นมาก่อน จะเข้าไปไหนก็ต้องบอกออกไปเวลาไหนก็ต้องต้องต้องทราบ
ในห้วงเวลากลางคืนซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มักพบการกระทำความผิดเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติบางลางประจำการณจุดสกัดเกาะสวรรค์ได้เข้าตรวจค้นเรือเพื่อป้องกันการซุกซ่อนอาวุธที่อาจนำไปใช้ล่าสัตว์ป่าโดยเฉพาะในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่อาจมีผู้ลักลอบเข้ามายิงสัตว์ป่ามากขึ้นโดยผู้ที่เข้ามาในพื้นที่ต้องแจ้งวัตถุประสงค์เวลาในการไปและกลับโดยไม่อนุญาตให้ค้างคืนและเครื่องมือประมงก็จะถูกจำกัดให้แค่บางประเภทและบางจุดจะถูกสงวนเป็นพื้นที่อนุรักษ์ไม่สามารถทำการประมงได้
ก็ดีไปเยอะนะ ไม่ใช่นิดมันดีเยอะอีก เพราะว่าการการ การล่าสัตว์อะไรนี่ก็เมื่อก่อนนี้ก็มีเยอะอยู่ พอเริ่มมาทางจุดสกัดตอนนี้ก็ลดน้อยมากเลย แต่ไม่เคยไม่เคยมีแล้ว
การตั้งจุดสกัดเกาะสวรรค์เป็นด่านใหม่ในการคัดกรองคนและเรือจากเดิมที่มีจุดสกัดแล้วสองจุดยังช่วยควบคุมการเดินทางเข้ามาของแพนำเที่ยวที่เคยรบกวนสัตว์ป่า โดยกำหนดให้ผู้ประกอบการต้องนำเรือมาจอดในจุดสกัดแล้วให้เฉพาะเรือประมงพื้นบ้านซึ่งปัจจุบันมาขึ้นทะเบียนถูกต้อง เจ็ดสิบห้า ลำนำนักท่องเที่ยวเข้าชมผืนป่าเพื่อลดการส่งเสียงรบกวนสัตว์ป่าจากกิจกรรมของแพท่องเที่ยวที่ทำให้สัตว์ป่าถอยร่นลงมากินอาหารน้อยลงและยังเป็นการกระจายรายได้ให้ชุมชนและสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติในบ้านของตัวเอง
คัดกรองให้อยู่เฉพาะข้างหน้าแล้วก็ให้ถ่ายคน เพราะว่าการที่จะไปคน สิบห้า คน ยี่สิบ คนเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะและคนคุยกันเบาๆในในแพในเรือเนี่ยก็ส่งผลให้สัตว์ป่า หลีกหนีไปด้วยนะครับพอพอเราใช้ลักษณะกลุ่มเล็กเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้การรบกวนสัตว์ป่าน้อยลง
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ หก สาขาปัตตานีและจังหวัดยะลายังมีแผนส่งเสริมและจัดระเบียบการท่องเที่ยวทางธรรมชาติในเขื่อนบางลางและป่าฮาลาบาลาโดยจะมีการก่อสร้างท่าเทียบเรือ สี่ จุดเพื่อจัดระเบียบการบริการนำเที่ยวการประมงและตั้งเป็นจุดคัดกรองโดยมุ่งหวังจะคงความสมบูรณ์ของป่าฮาลาบาลาสืบไป เดชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน